สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกันในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในเรื่องของการลบจำนวนที่มีหลายหลัก ในครั้งที่แล้วนะคะ เราเรียนในเรื่องของการบวกจำนวนที่มีหลายหลักไปแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวในวันนี้เราจะมาเรียนกันต่อในเรื่องของการลบจำนวนที่มีหลายหลักค่ะนักเรียน สำหรับจุดประสงค์ในการเรียนรู้นะคะ ก็คือนักเรียนสามารถหาผลลบของจำนวนนับที่มีมากกว่า 100,000 พร้อมทั้งตระหนักถึงความสมเหตุสมผลของคำตอบที่ได้ และแสดงวิธีทำได้ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ โจทย์ในข้อนี้นะคะคือ ลุงดำเพาะกล้าไม้ไว้ 2,410 ต้น และขายไป 1,575 ต้น ลุงดำเหลือกล้าไม้กี่ต้นนะคะสำหรับคำถามคือ หลังจากที่ขายไปแล้วกล้าไม้จะเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะนักเรียน การที่เรามีอยู่และเราขายออกไปจะทำให้จำนวนต้นกล้าเนี่ยมันเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะคำตอบก็คือลดลงนั่นเองค่ะนักเรียน จากโจทย์ข้อนี้นะคะเขาถามนักเรียนต่อว่าเราจะหาคำตอบได้อย่างไร วิธีการก็คือเรานำกล้าที่ขายไปนะคะนำกล้าไม้ที่ขายไปลบออกจากกล้าไม้ที่มีอยู่นั่นเองค่ะนักเรียน แล้วเราจะมีวิธีการเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรนะคะ วิธีการก็คือเราเอากล้าไม้ที่มีอยู่นะคะ คือ 2,410 ลบด้วยกล้าที่ขายไปนะคะ ก็คือ 1,575 นะคะ และก็เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ค่ะ ทีนี้หลังจากที่เราได้ประโยคสัญลักษณ์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองลบกัน โดยที่ในข้อแรกนี้นะคะ คุณครูจะใช้ตารางเหมือนเดิมนะคะ ในการลบ และวิธีการนะคะ เราก็จะเอาตัวตั้ง ซึ่งตัวตั้งก็คือ 2,410 นะคะ ใส่ลงไปในตารางก่อน จากนั้นนะคะ คุณครูจะเอาตัวลบก็คือตัวที่อยู่หลังเครื่องหมายลบนะคะ นั่นก็คือ 1,575 ใส่ลงไปในตารางให้ตรงกับหลักนะคะ ทีนี้เราได้แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มลบกันเลย วิธีการลบก็เหมือนกับวิธีการบวกนะคะ คือเราจะเริ่มลบจากหลักที่อยู่ทางขวาสุดเลยก็คือหลักหน่วยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวนักเรียนมาดูนะคะ ในหลักหน่วยมีอยู่ 0 หน่วยนะคะ 0 หน่วยลบด้วย 5 หน่วย 0 ลบ 5 ได้ไหมคะนักเรียน ลบไม่ได้นะคะ ในเมื่อมันลบไม่ได้เราต้องทำการกระจายนะคะ โดยนะคะเราจะไปกระจายจากหลัก 10 นะคะ ซึ่งหลัก 10 ของเราตอนนี้มีอยู่ 1 นะคะ คุณครูก็จะขีดค่าออกนะคะ และเมื่อให้ไปแล้วหลัก 10 ของเราก็จะเหลือ 0 นะคะ และให้หลักหน่วยมา 10 นะคะ ดังนั้นหลักหน่วยของเราจึงจะมีค่าเท่ากับ 10 หน่วยนะคะ ทีนี้เราได้มาแล้ว 10 นะคะ ก็เอา 10 มาลบ 5 10 ลบ 5 ได้เท่าไหร่คะ 10 ลบ 5 ได้ 5 นะคะ ดังนั้นก็เติมเลข 5 ลงในหลักหน่วย ทีนี้มาลบกันต่อในหลัก 10 นะคะ หลัก 10 ของเรานะคะ ให้เขาไปแล้วเหลือ 0 เราต้องไปกระจายจากหลักร้อยนะคะ หลักร้อยของเรามีอยู่ 4 นะคะ กระจายไปให้หลัก 10 ก็จะเหลืออยู่ 3 ใช่ไหมคะ หลัก 10 ได้มาจากหลักร้อยมา 100 ก็จะมีค่านะคะ เท่ากับ 10 10 ใช่ไหมคะ ในเมื่อมันมีอยู่ 10 10 เราก็จะเติมเลข 1 เข้าไปให้มันเลยนะคะ ทีนี้หลัก 10 ของเรามีอยู่ 10 ลบด้วย 7 นะคะ 10 ลบ 7 ได้เท่าไหร่คะนักเรียน 10 ลบ 7 ได้ 3 เราก็เติมเลข 3 ลงในหลัก 10 ทีนี้มาลบกันต่อในหลักร้อยนะคะ หลักร้อยเหลืออยู่ 3 3 ลบ 5 ลบได้ไหมคะ ตัวตั้งมีค่าน้อยกว่าตัวลบ ลบไม่ได้นะคะ เราต้องไปกระจายออกมาจากหลักพัน หลักพันมีอยู่ 2 นะคะ กระจายไปให้หลักร้อยเหลืออยู่ 1 ทีนี้หลักร้อยนะคะได้มา อีก 1,000 นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ 1300 ใช่ไหมคะ มันมีเลข 3 อยู่แล้ว เราก็เติมเลข 1 เข้าไปให้มันเลยนะคะ ทีนี้หลักร้อยเรามีอยู่ 13 13 ลบด้วย 5 เหลือเท่าไหร่คะ 13 ลบด้วย 5 เหลืออยู่ 8 เราก็เติมเลข 8 ลงไปในหลักร้อย ทีนี้มาลบกันต่อในหลักพัน หลักพัน 1 ลบ 1 ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ 1 ลบ 1 เท่ากับ 0 นะคะ แต่เราจะไม่เติมเลข 0 ลงไปเนื่องจากว่ามันเป็นหลักที่อยู่ข้างหน้าสุดนะคะ ทีนี้คำตอบของเรานะคะได้เท่ากับ 835 ในวิธีการตรวจคำตอบนะคะนักเรียน เราจะเอาผลลบหรือผลลัพธ์ ซึ่งก็คือ 835 นั้นนะคะ บวกกับตัว ลบก็คือ 1,575 บวกกันนะคะ ซึ่งคำตอบที่ได้ก็คือ จะเท่ากับตัวตั้ง ซึ่งถ้ามันได้อย่างนี้แสดงว่าคำตอบของเรานั้นถูกต้องนั่นเองค่ะนักเรียน ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูข้อนี้นะคะ ซึ่งข้อนี้นั้นเราจะไม่ใช้ตาราง แต่ เขาได้ทำการตั้งหลักให้ตรงกันแล้วทั้งตัวตั้งและตัวลบ เราก็สามารถทำการลบได้เลยนะคะ วิธีการลบก็เหมือนเดิมค่ะ ลบจากฝั่งขวามือสุดเลยก็คือหลักหน่วยเข้ามาทางฝั่งซ้ายมือมาเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ หลักหน่วยของเรานะคะ มีอยู่ 4 หน่วยกับ 4 หน่วย 4 ลบ 4 ได้เท่าไหร่คะนักเรียน4 ลบ 4 ได้เท่ากับ 0 นะคะ แล้วก็เติมเลข 0 ลงไปในหลักหน่วยได้เลย ทีนี้หลักถัดมาคือหลัก 10 นะคะ หลัก 10 ของเรา 1 10 ลบ 90 ลบได้ไหมคะ ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ ลบไม่ได้นะคะ ดังนั้นเราต้องทำการกระจาย โดยกระจายจากหลักร้อยนะคะ ซึ่งมีอยู่7นะคะ7เมื่อกระจายไปให้หลัก10ก็จะเหลืออยู่เท่ากับ6นะคะ ส่วนหลัก10ได้มาจากหลักร้อย100นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ11 10 หรือ110นั่นเองนะคะ เราก็จะเติมเลข11ลงข้างบนเลยนะคะ ทีนี้เมื่อได้มาแล้วนะคะ11ลบ9เหลือเท่าไหร่คะนักเรียน11ลบ9เหลือ2นะคะ เราก็จะเติมเลข2ลงในหลัก10ทีนี้หลักร้อยนะคะ มีอยู่6 600ลบ600เท่ากับ0นะคะ ก็เติมเลข0ลงไปได้เลยในหลักร้อยนะคะ ทีนี้หลักถัดมาหลักพัน หลักพันนะคะ 6,000ลบ 8,000 ลบได้ไหมคะ ลบไม่ได้เราก็ต้องทำการกระจาย ทีนี้มาดูที่หลักหมื่น หลักหมื่นของเราเป็นเลข0กระจายให้ไม่ได้ เราก็ต้องไปยืมหลักถัดไปนั่นก็คือหลักแสน ซึ่งหลักแสนของเรามีอยู่เท่ากับ4นะคะ มีอยู่4เมื่อกระจายไปให้แล้วก็จะเหลืออยู่3นะคะ กระจายมาให้หลักหมื่น หลักหมื่นมีอยู่0เมื่อได้ มาแล้ว100,000นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ10หมื่นแล้วก็เติมเลข10ลงไป ทีนี้เมื่อได้เลข10มาแล้วต้องกระจายไปให้หลักพันนะคะ เมื่อได้มาแล้วต้องกระจายไปให้หลักพัน จาก10ก็จะเหลืออยู่9นั่นเองค่ะนะคะ ส่วนหลักพันที่มีอยู่6นะคะ ได้มาแล้ว10,000นะคะ 10,000 หรือเท่ากับ 16,000นะคะ เราก็จะเติมเลข16ลงไปข้างบน16ลบด้วย8เหลือเท่าไหร่คะนักเรียน เหลือ8แล้วก็เติมเลข8ลงไปในหลักพัน ทีนี้นะคะในหลักหมื่นแล้วก็เอา9มาลบกับ8ก็จะเหลือ1ต่อไปหลักแสนนะคะมีอยู่3 3ลบด้วย2ก็จะเหลือเท่ากับ1เหมือนกันนะคะ ทีนี้เมื่อเราได้คำตอบแล้วเราก็จะเติมเครื่องหมายจุลภาคลงไปนะคะ นับมา1 2 3แล้วก็ใส่เครื่องหมายจุลภาคนะคะนักเรียน ดังนั้นคำตอบในข้อนี้นะคะ 406,714 ลบด้วย 288,694 เท่ากับ 118,020 นั่นเองค่ะนักเรียน มาต่อกันในข้อที่2นะคะนักเรียนซึ่งโจทย์ในข้อนี้ก็คือ 807,064 ลบด้วย 482,931 นะคะ ซึ่งในโจทย์นะคะเขาก็ตั้งตัวตั้งกับตัวลบให้เราแล้วตรงกันแล้วนะคะ เราก็สามารถ ลบได้เลยนะคะ ซึ่งวิธีการลบก็เหมือนกับข้อที่แล้วนะคะ เราจะเริ่มลบจาก หลักหน่วยนะคะ อยู่ทางขวามือสุดแล้วก็ไล่ลบมาทางหลักซ้ายมือนะคะ มาเรื่อยๆ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มลบไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นักเรียน ดูกันที่หลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยของเรา 4 ลบกับ 1 เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน 4 ลบ 1 เหลือ 3 นะคะ เราก็เติมเลข 3 ลงไปในหลักหน่วย มาต่อกันที่หลัก 10 นะคะ หลัก 10 6 ลบกับ 3 เหลือ 3 นะคะ เราก็เติมเลข 3 ลงไปในหลัก 10 ได้เลย ทีนี้มาดูที่หลักร้อย หลักร้อยของเรา 0 ลบกับ 9 0 ลบ 9 ลบได้ไหมคะ ตัวตั้งมันน้อยกว่าตัวลบ ลบไม่ได้เราต้องทำการกระจายนะคะ โดยเราจะกระจายจากหลักพันที่เป็นเลข 7 นะคะ เลข 7 เมื่อให้มาแล้วนะคะ ก็จะเหลืออยู่ที่ 6 ใช่ไหมคะทีนี้ในหลักร้อยนะคะเขาให้มาแล้ว 1,000 1,000 ก็มีค่าเท่ากับ10 10 ร้อยใช่ไหมคะ เราก็เติมเลข 10 ลงไปข้างบนได้เลย 10 ลบกับ 9 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 1 เราก็เติมเลข 1 ลงไปในหลักร้อยนะคะ ทีนี้มาดูที่หลักพัน หลักพันของเรามีอยู่ 6 นะคะ ลบด้วย 2 เหลือเท่าไหร่คะนักเรียน เหลือ 4 เราก็เติมเลข 4 ลงไปในหลักพัน มาต่อกันที่หลักหมื่น หลักหมื่นของเรามีอยู่ 0 0 ลบด้วย 8 ลบได้ไหมคะ ลบไม่ได้ เราก็ต้องทำการกระจายนะคะ โดยจะกระจายจากหลักแสนซึ่งมีอยู่ 8 นะคะ เมื่อกระจายไปแล้วนะคะ ก็จะเหลืออยู่ 7 ส่วนหลักหมื่นได้มา 100,000 หรือมีค่าเท่ากับ 10 หมื่นนะคะ เราก็เขียนเลข 10 ลงไปข้างบนนะคะ ขีดค่าเลข 0 ลงไปเลย10 ลบด้วย 8 นะคะ ก็จะเหลืออยู่ 2 นะคะ นักเรียนเราก็เขียนเลข 2 ลงไปในหลักหมื่น มาต่อกันที่หลักแสนนะคะ หลักแสน 7 ลบด้วย 4 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 3 เราก็เติมเลข 3 ลงไปในหลักแสน เมื่อเราได้คำตอบเสร็จแล้ว เราก็เติมเครื่องหมายจุลภาคลงไปนะคะ ดังนั้นคำตอบในข้อนี้จึงเท่ากับ 324,133 นั่นเองค่ะนักเรียน หลังจากที่เราได้เรียนการลบจำนวนที่มีหลายหลักนะคะ ไปแล้วเราก็สามารถสรุปบทเรียนได้ว่า การลบจำนวนที่มีหลายหลักนั้นนะคะ ใช้หลักการเดียวกันกับการลบจำนวนที่มี 4 หลัก ถ้าในหลักใดนะคะ ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ ให้กระจายตัวตั้งในหลักที่ติดกันทางซ้ายมา 1 นะคะ ซึ่งจะเพิ่มหลักนั้นอีก 10 รวมกับตัวตั้งในหลักนั้นก่อนแล้วจึงจะหาผลลบค่ะนักเรียนนะคะ คุณครูก็หวังว่านักเรียนจะเข้าใจจากที่คุณครูอธิบายแล้วก็ยกตัวอย่างไปให้เนาะแล้วก็สามารถทำใบงานมาส่งคุณครูได้นะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ